ขอถามคุณหมอได้ไหมครับ พอดีคิดจะจัดฟันแล้วปรึกษาคุณหมอทันตะ แล้วถ้าจะให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกต้องมีผ่ากรามร่วม
อืม
ผมต้องไปปรึกษาหมอด้วยไหมครับ
อืม
หรือหาหมอศัลยกรรมอย่างเดียวก็พอแล้วครับ อันเนี้ยส่วนตัวผมรู้สึกว่าคนที่แบบชอบทำหน้าชอบเติมอะไรอย่างเงี้ย มักจะแบบทำจนเลยจุดที่ที่มัน
อืมอืม
ใช
พอดี อันนี้คุณหมอมีมีวิธีที่จะบอกคนไข้แต่ละคนยังไงบ้าง
่
ว่าพอได้แล้ว
มี
เออ จริง ๆ ลืมถามคุณหมอเรื่องไขมันเกาะตับเหมือนกันนะ
ไขมันพอกตับใช่ไหม
โรคยอดฮิตทุกวันนี้ฮะคุณหมอฮะ
วัยสี่สิบ
ค่ะ
มันมันมันอันตรายหรือเราควรจะกำจัดกำจัดก็ยากเย็นเหลือเกินเขาว่า
ใช่เจอเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร
สวัสดีหมอแซนครับ
ขอโทษคุณหมอ
สวัสดีหมอแซนครับ
สวัสดี
สวัสดี
แซนด้วยฮะ
ค่ะ
สวัสดีหมอ
ครับหมอแซน
สวัสดีค่ะ
แซนครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
หมอแซนนี่เป็นคุณหมอด้านความงามแล้วก็เวชศาสตร์ชะลอวัย
ชะลอวัย
เหมาะสมกับความงามจริงๆเพราะคุณหมองามมาก
นี่ นี่เป็นไง
ขอบคุณค่ะ
อืม
คือเดี๋ยวนี้คุณหมอความงาม คุณหมอเอาพูดง่ายๆคุณหมอหน้า
อืม
ค่ะ
ก็จะควบคู่กับเวชศาสตร์ชะลอวัยด้วยเหมือนมันมาคู่กันเนาะ
ใช่ค่ะก็คือทั้งภายในกับภายนอกเลย
เนาะ อืม
ใช่
เดี๋ยวนี้แบบหมอเขาก็จะเหมือนแบบไปศึกษาต่อเวชศาสตร์ชะลอวัยอะไรกันเยอ
อืม คนสนใจกัน
ใช่
ะ
เยอะ
ก็คือดูแบบองค์รวมเลยด้านสุขภาพการกินอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ครับ อืม
ๆแล้วคุณหมอนี่คือเรียนจบที่ไหนยังไงครับ
ครับ
ค่ะก็หลักๆอะค่ะจบแพทย์หกปีค่ะที่มศว
ครับ
ค่ะแล้วก็จบ ดี พี ยู ค่ะที่เป็นเวชศาสตร์ชะลอวัยปริญญาโท
ครับ
แล้วก็มี
อืม
Certificate and American Board of Anti-Aging Medicine นะคะ
อ่า
นี่แล้วก็สุดท้ายต้องมีต่อเฉพาะทางใช่ไหมครับทำไมถึงเลือกมาทางแบบ
ถ้า
อืม
ความงาม anti aging ชะลอวัย
ชะลอวัย อ๋อเพราะว่าตอนแรกอะค่ะไม่ได้ plan เอาไว้เลยแบบเรียนจบหกปีก็ตอนแรกก็
อืม
plan จะไปใช้ทุนหาประสบการณ์ก่อนอะไร
ครับ
ครับ
เงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยก็ได้แบบมีโอกาสไปเรียนเป็น
อืม
short course
อืม
ในเรื่องของความงามได้ลองทำหัตถการอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าแบบชอบแล้วก็ใช่ทางก็เลยแบบไปในด้านของแบบเอ่อความงามเป็นหลักก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าแบบถ้าความงามก็จะได้ดูแค่ภายนอกเรื่องความสวยความงาม
ครับ อืม อืม ครับ
ครับ
แต่ว่า เอ่อเรื่องสุขภาพข้างในเราก็อยากเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยสนใจด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยร่วมด้วย
อืม อื
อืม
ใช่
อ่า
ค่ะ
ม
ปัจจุบันนี้ก็เลยมาตอนนี้ก็ทำคลินิกเองหรือว่าเป็นคุณหมอประจำคลินิกต่าง
หลักๆก็ประจำคลินิกค่ะ
ครับ
ๆอืม
ใช่ก็คือเหมือนแบบเก็บประสบการณ์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มี
ครับ
อืม
ตรวจคนไข้บ้างที่โรงพยาบาลค่ะ
ครับ
อ๋อเนี่ยเข้า
ใช่
อ๋อหลายที่
โรงพยาบาลด้วย
เป็นของรัฐหรือเอกชนฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นรัฐบาลค่ะ
อ่า
ครับ ครับ
ใช่
มันมีความต่างไหมครับการทำงานโรงพยาบาลกับการทำงานคลินิกทำไมถึงเลือกมา
คลินิก
อืม
คลินิกด้วย
อืม
จริงๆต่างเยอะเลยค่ะก็คือจริงๆโรงพยาบาลก็ต้องแยกเป็นรัฐบาลกับเอกชนก่อนอะไร
ครับ
อืมครับ
เงี้ยค่ะ
ครับ
ส่วนตัวก็ได้ไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลรัฐบาลมาก่อนในโซนแบบพัทยาก็จะได้แบบประสบการณ์ด้านนั้นหลักๆตอนนั้นที่ทำที่โรงพยาบาลนะคะก็จะต้องแบบ
ครับ อืม ครับ
อยู่เวรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีวอร์ดข้างในมี
อ่า
โอ พี ดี มี ไอ พี ดี อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เวลาจะน้อยมากเลย
หมออยู่ตรงนั้นไม่กี่ปี
อยู่มาประมาณหนึ่งปีค่ะ
เต็มเต็ม
หนึ่งปี
หนึ่งปีเต็มเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างเอ๊ะถึงออกมาทำคลินิกรู้สึกหนักไปไหม
รู้ตอนแรกรู้สึกว่าหนักแต่ว่ายังทนได้ค่ะ
ยังสนุกอยู่อ่า
ยังสนุกอยู่แต่สุดท้ายก็คือพอเรารู้สึกตัดสินใจมาเรียนด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยอะค่ะปริญญาโทแล้ว
ครับ
ครับ
มันไม่มีเวลาที่จะไปทำด้านแบบโรงพยาบาลรัฐควบคู่ full time
เอาระหว่างนั้นคือเรียนเออทำไปด้วยเรียนไปด้วย
ใช่ค่ะทำไปด้วยเรียนไปด้วย
อืม
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเลือกเวใดเวหนึ่งไปเรียนก่อนพร้อมกับทำงานด้านความงามอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
ก็เลยเออไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลรัฐต่อ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
อืมโอเคปัญหาที่คนไข้มาเจอหมอบ่อยที่สุด
อืม
top three ตอนตอนที่ไปอยู่ที่เอ่อทำงานสองปีเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะหลักๆก็เอ่อถ้าเป็นด้านความงามเลยอะค่ะที่เจอปรึกษาก็จะมีแยกเป็นช่วงอายุค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าช่วงอายุยังเด็กอยู่น้อยกว่าสามสิบหรือว่าสามสิบต้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ก็จะปรึกษาเรื่องการแบบ เอ่อทำให้หน้าเล็กลงหน้าเรียวขึ้น
อ๋ออยากหน้า
ครับ
ประมาณเนี้ยใช
อ่
เล็กค่รับ
ค่ะ
า
ปรับรูปหน้าแต่ว่าถ้าอายุเยอะขึ้นอย่างเงี้ยก็จะแนะนำเอ่อส่วนใหญ่ก็จะปรึกษาเรื่องแบบผิวหย่อนคล้อยผิวไม่กระชับ
อืมอืมอืม
หน้าแบบโทรมอะไรเงี้ยค่ะก็จะ
ครับ
อืม
เป็นพวกร้อยไหมฟิลเลอร์ยก
ยกกระชับ
อ๋อแล้วแต่วัย
กระชับผิวประมาณนี้
อืม
ขึ้นมา
ตีนกาเหรอครับเวลายิ้มแล้วอันนี้คือเยอะไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่เยอะค่ะแต่ว่าจริงๆตีนกาเนี่ยตั้งแต่อายุน้อยก็มีแล้วค่ะเป็นมีทุกช่วงวัยเลย
เออเออบางคนก็
บาง
อืม
เป็นเยอะ
ใช่
คนยิ้มแรงอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้
ใช่
มันก็จะ
<laughs> อารมณ์
ใช่
ลึกขึ้นเรื่อยๆไง
ดี
ครับ
ใช่ค่ะมี
แบบนี้คำถามยอดฮิตที่คนไม่รู้ก็คือโบท็อกกับฟิลเลอร์ที่เราได้ยินบ่อยๆเนี่ยมันต่างกันยังไงฮะ
อืม ก็โบท็อกซ์อะค่ะมันจะเป็น botulinum toxin ก็คือตัวเนี้ย
โทเลเนียมโบทา
อ๋อมันย่อมาจาก botulinum
โบทา
ใช่
toxin นะ
ลินุม
ค่ะโบก็คือ botulinum tox ก็คือ
อ๋อ
toxin
อ่
อ่า
ใช่ค่ะเป็นสารสกัดจากแบคทีเรียค่ะ
า
ครับ
ตัวเนี้ยก็คือเขาเอามาใช้ทางด้านการแพทย์ในเรื่องของลดริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นแบบหน้าผากหางตาหว่างคิ้วค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็สามารถลดขนาดกรามได้ด้วย
อ๋อเหรอ
อ่
ใช่
มันคือการสลายป่ะคุณหมอ
า
มันคือการยับยั้งการทำลายเอ่อยับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อ
สลายกล้ามเนื้อ เอ
ยับยั้งการทำงานของ
ใช่ยับ
อ
กล้ามเนื้อแล้วมันทำให้หน้าเราเล็กลงได้อย่างไรฮะ
เพราะว่าบางคนนะคะกล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันจะมีก้อนมัดหนึ่ง
อืม
ครับ
อืม
ถ้าสมมติว่านอนกัดฟันหรือเคี้ยวข้าวบ่อยๆอะค่ะกรามก็จะใหญ่
กรามอืม
แข็งแรง
ครับ
ใช่กรามแข็งกล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรง
มันเป็นกล้ามเนื้อขึ้นมาเ
อ๋อ
ใช่กล้ามเนื้อ
ป็นกล้าม
มันคือความ
ขึ้นมา
อ๋อเป็นคือกล้าม
ใช่
อืมมันเป็นกล้าม
ใช่
ทำให้มัน
อ๋อ
ทีนี้เราทำให้มันกล้ามมันทำงานไม่ได้คลายเหลวไปมันก็จะไม่
คลายตัว
มัน
ไม่เป็น
มัน
ก็จะดูกระชับ
ก้อน
ใช่ค่ะมันก็จะแบบเล็กลง
ขึ้น
อ๋
ฝ่อลงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เป็น
แล้วถ้าฤทธิ์ยามันหมด
อ
ชั่วคราว
อ่าเนี่ยจะถาม
ใช่
มันก็หมด
มันก็จะหมดฤทธิ์ไปแล้วแต่ยี่ห้อ
อ่า
ก็ขยับ
ด้วยค่ะ ก็แล้วก็ฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์ส่วนใหญ่ทำมาจาก hyaluronic acid ใช่ ซึ่งสารตัวเนี้ยค่ะเป็นสารในร่างกายมนุษย์อยู่แล้ว แต่ว่าทีเนี้ยก็เอามาสกัดด้วยวิธีการต่างๆ
อืม
แต่ละยี่ห้อก็มีส่วนประกอบเล็กน้อยต่างกัน อันเนี้ยจะเพื่อที่จะเติมเต็ม
ครับ
เช่น
อืม
ร่องลึกขมับ แก้มตอบเอ่อหน้าแก้มคางร่องแก้มอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋ออย่างนี้ร่องแก้มอย่างนี้คือต้องฟิลเลอร์
อ่
ใช่ฟิ
ใช่ไหมฮะ
า
ลเลอร์ไว้เติมเต็มใช่หลักๆไว้เติมเต็ม
ถูกไหมฮะไว้เติมเต็ม นะขอถามคุณหมอได้ไหมครับพอดีคิดจะจัดฟันแล้วปรึกษาคุณหมอทันตะแล้วถ้าจะให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกต้องมีผ่ากรามร่วม
อืม
ผมต้องไปปรึกษาหมอด้วยไหมครับหรือหาหมอศัลยกรรมอย่างเดียวก็พอแล้วครับ
หืม
อืมยังไงเอ่ย
อืม หลักๆอะค่ะถ้าในเคสที่แบบผ่ากรามอะค่ะเจอบ่อยมากๆจะจะมีปัญหาเรื่องของหน้าตกหน้าย้อยด้วยอะไร
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
เงี้ยค่ะใช่เพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นจุดดึงจุดดึงหน้าจุดหนึ่ง
เหนียงเหนียง
อืม
ใช่ถ้าสมมติตรงเนี้ยเล็กลงตัดโหนกตัดกรามอะค่ะ
ครับ อืม
จะเจอปัญหาที่ตามมาคือหน้าหย่อนคล้อยในอนาคต
ครับ
ใช่ก็อาจจะแนะนำให้ปรึกษาหลายๆด้านหลายๆทางอะไรเงี้ยค่ะศัลยกรรมพลาสติกโดยเฉพาะอะไร
อ๋อ ครับ ครับครับ
อืม
เงี้ยจะจะดีกว่า
ครับ
ใช่
อืมอืมครับ
ฟังงี้คือชัดเจนว่าคุณหมอความงามไม่ใช่คุณหมอศัลยกรรม
ครับ
ใช่ค่ะ
แยกกันไม่เกี่ยวกันนะ
ครับ
จะแยกส่วน
อ่
อ
กัน
า
อ๋อโอเคื
ใช่ค่ะ
ม
โอเคเข้าใจแล้ว
ครับเออมีคนถามว่า Ulthera กับ Sculptra อันไหนดีกว่ากันครับคุณหมอฮะ
หืม
คือคืออะไรก่อนครับคืออะไร
อ่า อ่า Ulthera เป็นเครื่องยกกระชับค่ะ
ครับ
อันเนี้ยคือทั้งสองตัวเหมือนกันคือเป็นเรื่องของการยกกระชับกระตุ้นคอลลาเจนผิวค่ะ
ครับ
อืม
ใช่ตัว Sculptra เป็นสารสกัดจาก พี แอล แอล เอ ค่ะตัวเนี้ยเป็นสารสกัดที่ฉีดหน้าเพื่อกระตุ้นคอลลาเจน
ครับ
ซึ่งเป็นคอลลาเจนของตัวเราเอง
ครับ
อ่าโอเค
ใช่ตัว Ulthera ค่ะเป็นเอ่อนวัตกรรมที่แบบใช้เครื่องอัลตราซาวด์เพื่อที่จะดูจอแล้วก็ยิงพลังงานอัลตราซาวด์อะค่ะให้ผิวหนังมีความร้อนแล้วก็เกิดการยกกระชับขึ้น
ครับ อืมครับ
ใช่ถามว่าอันไหนดีกว่ากันจริงๆทั้งคู่ดีเหมือนกัน
อืม
ครับ
แต่ว่าอยู่ที่ปัญหาของแต่ละคนมากกว่าว่าเราเหมาะกับสภาพผิวแบบไหนที่
ฮะ
อืม
จะใช้เครื่องอะไรอะไรเงี้ยค่ะสามารถทำควบคู่กันได้ด้วย
ครับครับ ครับ
ครับ
ใช่แนะนำให้แบบ มาปรึกษาก่อนเรื่องปัญหาผิวว่าเหมาะกับตัวไหนมากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะใช่
ครับอืมแล้วแต่เอ่อสภาพผิวของแต่ละคน
แล้วแต่สภาพ
อืม
แล้วคุณหมอได้ศึกษาพวกโหงวเฮ้งบ้างไหมเอามาผสมผสานกับสิ่งที่เราเราทำอยู่
อืม
จริงๆมีบ้างค่ะเพราะว่าคนไข้บางทีถ้าแบบทำหน้าเออเราก็ต้องผสมผสานกับแบบโงเ่เฮงให้ทำเรารู้สึกแบบมั่นใจขึ้นดูดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
อืมอืม
ที่เจอมีเคสหนึ่งที่มาขอให้ฉีดมือให้เพื่อกระตุ้นคอลลาเจนบริเวณหลังมือ
ครับ
อ๋อ
ใช่บางคนที่มือแบบ
อ๋อมันมันมันเห็นตรงนี้ชัดๆอืม
ใช่เหี่ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมาฉีดให้มือเต็มคืนเขาบอกว่า
อ่า
เวลาแบบเหมือนเป็นการเสริมโงเ่เฮงอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับ
เวลาค้าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ
อ๋อจับเงินจับทองนะ
ได้จับเงินจับทองอะไรประมาณนี้ใช
อ๋อชื่อชื่อเรื่องโหงวเฮ้ง
่
อันเนี้ยส่วนตัวผมรู้สึกว่าคนที่แบบชอบทำหน้าชอบเติมอะไรอย่างเงี้ยมักจะแบบ ทำจนเลยจุดที่ที่มัน
อืมอืม
ใช
พอดีอันเนี้ย
อืม
่
คุณหมอมีมีวิธีที่จะบอก คนไข้แต่ละคนยังไงบ้าง
ว่าพอได้แล้ว
มี
เออ
จริงๆมีเป็นชื่อโรคเลยนะคะ
เหรอฮะ
เหรอ
อุ้ยเป็นโรคเลยเหรอ
ใช่ใช่ ชื่อแบบ facial overfill syndrome อะไรเงี้ยค่ะ
คือเสพติดเงี้ยเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ก็คือ
facial over
เหมือนหน้าแบบล้นหน้าเต็มเกินอะไรเงี้ยค่ะคางคางแม่มด
อ่าอย่างครับ อืม
ปากปากมาสด้าอะไรเงี้ยค่ะ
ปากมัส
ปากมาสด้า
อ่
ใช
คือ่เจอ
า
ที่
เจอ
เป็นปี
ใช่ใช่
หน่อย
ที่ใช่
เขาเรียก
จมูกหยดน้ำ
แต่แต่ว่าเยอะเกิน
อ่า
อ๋อ
ใช่แต่ดูแบบ ไม่รับกับหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออเออเราเคยเห็นเหมือนกัน
ก็จะ ใช่หรือว่าแบบหน้าผากแบบโป่งเกินเยอะเกินอะไร
อืม
อืม
ครับครับ
เงี้ยมันก็จะไม่เหมือนแบบ สวยของเขากับสวยแบบมาตรฐานอาจจะไม่เหมือน
อืม
อ
กัน
อื่
าทีนี้เรา
ม
ใช่
ชอบแบบนั้น
จะมีจุดกึ่งกลางที่จะคุยกับคนไข้ที่สมมุติว่าขอปากมาสด้าคุณหมออย่างเงี้ยเออเออแต่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
เออแต่เรารู้สึกว่าไม่ควรแล้วอ่ะ
ใช
ปากอย่างอื่นอาจจะเหมาะกับเขามากกว่าเนี่ยคุณหมอมีวิธีคุยยังไงให้มัน
่ จริงๆเป็นรสนิยมแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืมใช่
แต่ว่าส่วนตัวของหมออะค่ะก็จะชอบแนวธรรมชาติ
อืม
ใช่เคสที่แบบเหมาะกับหน้าเขาอะไร
อืม
ครับครับ
เงี้ยก็จะแนะนำว่าแบบเออทำได้นะคะ แต่ว่าถ้าเคสไหนที่หมอรู้สึกว่ามันล้นมันเกินไปแล้ว
อืม อืม
ครับ
อะไรเงี้ยก็จะแนะนำให้ไม่ทำแนะนำ
อืม
อืม
ให้แบบไปทำอะไรที่เอ่อเหมาะมากกว่า
อ่า
อืม
จริงๆลืมถามคุณหมอเรื่องไขมันเกาะตับเหมือนกันนะ
ไขมันพอก
โรคยอด
อืม
ตับใช่ไหม
ฮิตทุกวันนี้ฮะคุณหมอ
วัยสี่สิบ
ค่ะ
ฮะมันมันมันอันตรายหรือเราควรจะกำจัดกำจัดก็ยากเย็นเหลือเกินเขาว่า
ใช่
อืม
ครับ
เจอเยอะมากเลยค่ะคือไขมันพอกตับอะค่ะ
อืม
เจอได้หลายสาเหตุ
ครับ
ทั้งจากแบบน้ำหนักตัวที่เยอะ การพฤติกรรมส่วนใหญ่จากพฤติกรรมเราอะค่ะ
ครับ
ครับ
ทานแอลกอฮอล์ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำอย่างเงี้ยก็สามารถเพิ่มความเสี่ยงได้
อืม
ใช่
อืม
หลักๆที่หมอแนะนำจะส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นแค่ขั้นต้นซึ่งภาวะเนี้ยยังไม่ได้เป็นอันตรายแล้วก็สามารถที่จะ
ครับ
maintain ให้เอ่อมีสภาพตับที่ดีอยู่ได้ค่ะ แต่ต้องปรับพฤติกรรม
อืม ก็คือให้มันเกาะไปตับเราก็จะยังดีอยู่แต่เราก็ต้องมีพฤติกรรมที่ดีประคองไม่ให้มันเยอะขึ้น
ที่ดีขึ้นใช่ค่ะ ใช่ประคองเอาไว้
อืม
โอเค
ไม่แต่แต่มัน
ใช่ค่ะ
ลดได้ไหมฮะ
ดีขึ้นได้ค่ะใช่
โดยออกกำลัง
ออก
ออกกำลังกาย
กายกินอาหารอะไรเงี้ยค่ะใช่
คิดดูนะ
เดิม
ยา
เดิม
กว่า
วิเศษยาวิเศษ
เดิม
ของ
เหมือนจะง่ายแต่ยาก
ชายชายไกลเนี่ยกว่าจะออกกำลังกายไปดึงพวกนั้นออกมาได้อะ
ใช่
ๆใช่
ใช่ค่ะ
มันผ่านไม่รู้กี่กระบวนการเลยอ่ะ
จริงค่ะ
กว่ามันจะไปดึงไขมันที่ตับแหละ
มันต้องให้ถึงจุดอ่ะ
ใช่
มันดึงที่อื่นก่อน
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอืม
แล้วผมต้องทำให้ตายถึงไหนมันถึงจะดึงที่ตับมาฮะ
<laughs> มันต้องต่อเนื่องอ่ะ
ต้องต่อเนื่อง
ต้องไปยากลัง
มันต้องต่อเนื่อง
ต้องระยะยาว
ลากยาก อืม
อย่าง
ใช่
เนาะ
คนที่สูบบุหรี่เนี่ยผมก็เพิ่งรู้นะ
ครับ
เขาบอกว่าคนที่สูบบุหรี่แล้วเลิกบุหรี่เนี่ย
อืม
การที่เลิกเดือนเดียวเนี่ยเส้นเลือดของคุณยังอักเสบอยู่นะ
อืม
ประมาณห้าเดือนถึงปีหนึ่งจะกลับไปปกติเหมือนคนที่ไม่ได้ดูดบุหรี่
ใช้เวลาเกือบ
อ๋อเหรอ
ใช่
ปี
ใช่
อ๋อใช้เวลาฟื้นนานมาก
ใช้เวลานานใช่ค่ะ
นานมากฟื้นนานมากฮะ
คนสูบบุหรี่จริงจริงๆบุหรี่เนี่ยค่อนข้างอันตรายเลยแล้วก็ผลออกมาแบบหลายหลายระบบที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ค่ะ
ครับ
อืม
หมอเจอเคสเยอะที่มาปรึกษาเรื่องใบหน้า
อืม
ใบหน้าเขาจะมีความเฉพาะในเรื่องของคนที่สูบบุหรี่เลย
อืม
ใช่เช่นแบบผิวจะขาดคอลลาเจนอันนี้เจอเยอะผิว
อืม เช่น อ๋อแห้ง
อืม
แห้งผิวเหี่ยวหย่อนคล้อยจะไม่ได้แบบ
อืม
fat เยอะๆอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวที่แบบเหมือนสุขภาพไม่ดีมากกว่า
อืม อื
ใช่อันนี้ก็
อืม
ม
จะเราก็ริ้วรอยจะค่อนข้างเยอะอันเนี้ยจะเจอบ่อย
อ่า
อืม
ครับ
ใช่
คุณหมอมีทำคอนเทนต์แบบอะไรแบบ TikTok อะไรบ้างไหมฮะ
มีค่ะเป็นแบบคอนเทนต์ให้ความรู้ค่ะใน TikTok ชื่อว่าหมอแซนเองค่ะหรือด็อกเตอร์แซนธานัสค่ะ
อืม ครับ ครับ
ครับ
หมอแซนเอง
ใช่หมอแซนเองค่ะ
อุ้ย คล้ายๆอาร์ตเองนะ
อาร์ตเอง
อ่
<laughs>
ดูซิ TikTok คุณ
า
เออ
หมอแซนเอง
หมอแซนเองเนี่ยมีชื่อด็อก
นี่ข้างหลังข้างหลัง
ใช
เตอร์แซนธ
ดร
่ค่ะ
ดร
นัทครับ
แซน
แซนฐานัท
ครับ
ใช่ค่ะ
ใน
อืม
อ๋อเป็นเรื่องให้ความรู้ออก
TikTok ใช่ไหมฮะ
ให้ความรู้ค่ะ
มาเล่ามาอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับครับ
ใช่ด้านความงามกับชะลอวัยค่ะ
แล้วพอพอจบมาเป็นคุณหมอความงามแบบแบบคุณหมอแซนเนี่ยการการเปิดคลินิกเองการ
ค่ะ
ตะเวนอยู่ตามคลินิกต่างๆแบบไหนข้อดีข้อเสียรายได้อะไรมากน้อยกว่ากันยังไงฮะ
อืมอืม
อืมก็หลักๆอะค่ะเปิดคลินิกเองถ้าเปิดคลินิกเองจะต้องแยกเป็นแบบมันจะต้องเชี่ยวชาญเหมือนอีกอย่างหนึ่งเลยคือด้านด้านธุรกิจการบริหาร
บริหาร
ใช่บริหารคนด้าน
อืม
อืม
marketing ซึ่งปัจจุบันสำคัญมาก
อืม
ใช่
แข่งขันกันสูงมาก
ใช่แข่งขันกันสูงมากแต่ว่าถ้าทำงานในคลินิกอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอ่อเหมือนหาประสบการณ์เก็บฝีมือไปก่อนได้อัน
ครับ
อืมอืม
นี้ก็จะแตกต่างกัน
อื
ใช่
อืมอื
ค่ะ
ม
ม
อืม
ก็จริงนะถ้าสมมุติเราเรายังไม่ต้องบริหารอะไรเองอ่ะก็เหมือนเราเป็นพิธีกรไปอยู่ตามช่องต่างๆอ่าก็จะเบา
อืม ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะ
ใช่
หน่อย control เวลาได้หน่อย
อืม
รายได้ครับ
ครับ
ค่ะ
มันมันเยอะอย่างที่เขาคิดไหมครับที่พวกเราเข้าใจกัน
อืม
จริงๆรายได้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนค่ะ
ครับ
ครับ
ถ้ายิ่งขยันยิ่งรายได้เยอะยิ่งขยัน
อืม
อืม
บวกกับฝีมือดีคนไข้เยอะก็ยิ่ง
อืม
อืม
เยอะใช่ปัจจุบันก็อย่างที่ว่าแข่งขันสูงอะค่ะ
ครับ
ใช่หมอที่เก่งก็มีเยอะเหมือนกันอืมใช่
ครับ
อืม
หลักๆของหมอความงามอะค่ะรายได้หลักจะอยู่ที่หัตถการ
อืม
ค่าหัตถการ
ก็คือค่าลงมือฉีดต่าง
ใช่
ฉีดนู่นฉีดนี่
จำนวนคนไข้
อืม
ราคาขายประมาณนี้ค่ะ
แล้วแต่ละหัตถการราคาไม่เท่ากันไหมฮะ
อืม
โบท็อกซ์ราคาหนึ่งฟิลเลอร์ราคาหนึ่งอย่างนี้ไหม
ราคา ใช่ ใช่ค่ะจะแตกต่างกันแต่ก็เอ่อโบท็อกอาจจะจะราคา
อ๋อ
basic จะราคาเริ่มต้น
อ่าเริ่มต้นแล้วก็
เอาเทอร่าก็จะแพงขึ้นมา
ใช่
ยากขึ้นไปเรื่อยๆ
หน่อย
ใช่ค่ะแล้วเครื่องก็มีหลายยี่ห้อปัจจุบันตัวยาเยอะมากๆ
อ่า อืม
ใช่
ผมเห็นแต่ละเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องละล้านสองล้านสามล้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเป็นหลักล้านเลยอืม
ใช่ไหมฮะ อุปกรณ์มันแพง
อืมอืมอืม
ใช่
สุดท้ายแล้วหมอครับอยากให้
ครับครับ
ค่ะ
หมอฝากอะไรถึงน้องๆแพทย์ที่กำลังอยากจะมาทางความงามบ้างต้อง
ครับ
อืม
รับมือกับอะไรต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อืม
ใช่หลักๆก็อยากแนะนำให้ค้นหาตัวเองให้เจอก่อนว่าเราอะค่ะชอบทางด้านนี้จริงไหม
ครับ
อืม
ใช่ถ้าเราชอบทางด้านนี้ก็ลองแบบพัฒนา skill ฝึกมือตัวเองเพราะว่าปัจจุบันงานก็ค่อนข้างหายากขึ้น
อืม อืม
ฮะ
ใช่ถ้าเรามีความแบบมั่นใจในตัวเอง
ครับ
ฝีมือดีอะไรเงี้ยค่ะก็คือไปได้ไกลแน่นอน
อืม อื
อืมอืมอืม
ใช่
ม
อืมโอเค
หมอแซนย้ำอีกทีว่าไปเจอหมอแซนได้ที่
นะคะ
เออคลินิก
ช่องทางไหนยังไงนะครับ
ค่ะก็แนะนำติดต่อทางเอ่อ TikTok ได้นะคะ Facebook แล้วก็ ไอ จี ดรแซนธานัสค่ะหรือว่าหมอแซนเองค่ะ
อืม โอเค
โอเคครับไปดู
หมอแซนเอง
ใช่
กัน
ถ้าใครอยากรู้คุณหมอเข้าที่ไหนบ้างก็ ดี เอ็ม ไปถามได้อ่
ได้ค่ะใช่
เออ
า
ขอบคุณหมอแซนนะครับวันนี้
ค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณคร
ขอบคุณมาก
เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร